เสียงไก่นี่ก็ขันดีจังเลยเนาะ เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย โอ้ยวังเราเนี่ยเสียงไก่ขัน ได้ใจจริงๆเลยนะคะ ลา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  คิดถึงใจจะขาดแล้วเอ่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้นะคะพจมานจะมารับประทานอาหารเช้านะคะ อาหารเช้าของคุณพจมานสว่างในอารมณ์ก็คือนี่นะคะ ขนมปังค่ะขนมปังปิ้งค่ะอุ้ยผลไม้นี่ก็อยากจะเอามากินจังเลยเนาะนี่เนาะ วันนี้ก็มีบักสีดานะคะ บักฝรั่งกับบักพริกแดงนะคะพริกหวานใครสนใจไหมคะ <laughs> แล้วก็นี่นะคะ น้ำผลไม้นะคะ ซึ่งพจมานต้องทานประจำนะคะ มันเป็นน้ำทับทิมแล้วก็แอปเปิลนะคะ แล้วก็องุ่นนะคะ อันนี้ก็คือนมเปรี้ยวๆนะคะ นมเปรี้ยวที่พจมานก็ต้องทานประจำนะคะ ไว้ช่วยย่อยอาหารนะคะ หลังจากนั้นพจมานก็มีน้ำสมุนไพรซึ่งเป็นกระชายนะคะ ปั่นนะคะ ปั่นเสร็จน้ำแล้วน้องพจมานก็กรองนะคะ กรองเป็นน้ำใสๆอย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็ ผสมน้ำผึ้งด้วยนะคะ เวลารับประทานนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวด้วยนะคะ จะได้ไม่เป็นกรดนะคะ อันนี้ก็บำรุงนะคะ เป็นน้ำสมุนไพรนะคะ แล้วก็นี่นะคะพจมานจะขอแนะนำนะคะมะละกอค่ะมะละกอ papaya papaya นะคะ คือมะละกอนะคะ อันนี้สดจากสวนเลยนะคะ FC ที่อยู่ขอนแก่นนะคะอำเภอสีชมพูนะคะ ฝากมาให้ค่ะ ดูสิคะ <laughs> เมื่อวานนั่นน่ะพจมานเห็นเต็มต้นเลยนะคะ เต็มสวนเลยค่ะพจมานเลยสั่งเห็นเหลืองๆด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ มาถึงเร็วรวดเร็วทันใจเห็นไหมคะ มาจากสายการบินไหนก็ไม่รู้ค่ะ มาลงจอดหน้าซอยโลตัสนี่พอดีเลยค่ะเนี่ยดูซิมะละกอพจมานต้องทยอยกินทีละหน่อยนะคะ เพราะว่าอะไรคะ กลัวจะหมดเร็วค่ะ <laughs> แล้วก็แอปเปิลค่ะแอปเปิลอันนี้ก็เป็นผลไม้ประจำวันของพจมานนะคะพจมานจะทานทุกวันแต่ก็สลับกันนะคะว่าวันไหนมีอะไรนะคะ แต่วันนี้ได้มาจาก FC ขอนแก่นนะคะก็เลยต้องกินก่อนนะคะ <laughs> และจากนั้นนะคะพจมานจะขอแนะนำนะคะ วันนี้นะคะพจมานอ่ะ คอยใครก็ไม่มาใช่ไหมคะพจมานก็เลยต้องนั่งทานข้าวอยู่คนเดียวนะคะพจมานก็ ขนมปังนะคะ ขนมปังปิ้งนะคะ ปิ้งแบบว่าง่ายๆนะคะ นี่ค่ะใส่ไข่ดาวด้วยสักใบหนึ่งนะคะ เทลงไปหนากระทะนะคะ เพราะว่าพจมานอ่ะ ไม่ชอบใช้เครื่องไฟฟ้านะคะ อันตรายนะคะ กินบ่อยๆก็ไม่ดีใช่ไหมคะพจมานก็เลยดาดใส่กระทะนะคะ ไข่ใบหนึ่งอันนี้ก็จะเป็น ขนมปัง กรีนทีชาเขียวนะคะเดี๋ยวนี้เขามีทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งกรีนทีทั้งงาดำนะคะแต่งาดำอะพจมานกินหมดแล้ว เสร็จแล้วนะคะ พจมานจะขอแนะนำนะคะ อันนี้ก็ เป็นของมาจาก FC ที่ส่งมาให้นะคะอันนี้มาจากสวีเดนนะคะขนมปังจากสวีเดนค่ะ ตัวไข่นี้ค่ะมาจากออสเตรเลียนะคะ <laughs> พจมานน่ะมี FC เยอะมากเลยค่ะ FC ทุกคนรักพจมานมากเลยนะคะ เห็นพจมานอยู่คนเดียวอะสงสารรอชายกลางชาตินี้ไม่รู้จะมาหรือเปล่าใช่ไหมคะสงสารพจมานมากเลยอะต่างคนต่างส่งของมาให้เต็มเลยนะคะเชื่อไหมทุกวันนี้พจมานน่ะจะจีบเคอรี่ได้เลยนะมาทุกวันน่ะซอยนี่จะไม่รูตันแล้วนะเนี่ยตอนนี้จริงไหมคะ เนี่ยพจมานก็จะกินให้ดูนะคะแบบผู้ดีซะหน่อยนึงนะคะอันนี้นะคะก็เป็นปลาร้าสับอีกแล้วค่ะเนี่ยค่ะปลาร้าสับจาก FC อีกนะคะเนี่ย FC จากประจวบค่ะประจวบเนี่ยดูสิคะ FC นี่ก็น่ารักค่ะอยากกินอะไรก็ซื้อมาให้ค่ะดูสิคะน่ารักทุกคนเลยนะคะ FC พจมานนะคะ วันนี้นะคะพจมานไม่มีข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวพจมานไม่มีแล้วก็ข้าวเจ้าก็ไม่มีนะคะเพราะพจมานอยู่คนเดียวใช่ไหมคะก็เลยไม่กินพจมานมีขนมปังใช่ไหมคะจากสวีเดนนะคะ สวีเดนส่งมาให้ค่ะก็เลยจะทำวิธีนะคะทำอะไรรู้ไหมคะ ปลาร้าราดขนมปังดีไหมคะกินง่ายๆนะคะแบบสไตล์พจมานนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะกินแบบผู้ดีให้ชมหน่อยนะคะเพราะว่า พจมานน่ะก็อยู่กับผู้ดีเนาะก็น่าจะทำเป็นตัวเป็นผู้ดีมั่งใช่ไหมคะ อันนี้มีดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไข่นะคะซึ่งพจมานน่ะอันนาบใส่กระทะใส่กับขนมปังนะคะหลังจากนั้นนะคะพจมานก็จะตักปลาร้าในกระปุกนี่นะคะนี่ค่ะ ตักกวาดแล้วก็กวาดใส่นี่นะคะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ กวาดใส่อย่างนี้นะคะปลาร้าสับเนี่ยนะคะมันก็เป็นอาหารบ้านเราเนาะพจมานเนี่ยทิ้งไม่ได้หรอกค่ะเพราะชีวิตพจมานน่ะโตมากับอันนี้นะคะไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนนะคะชาตินี้คงลืมไม่ได้ดอกปลาแดกปลาร้าเนี่ยนะคะดูสิคะเนี่ยเอาปลาร้าราดใส่ขนมปังนะคะเสร็จแล้วก็วางไว้ตรงนี้นะคะนี่คือการกินแบบผู้ดีของพจมานนะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าพจมานกินแบบบ้านๆมากเกินไปนะคะพจมานจะกลัวจะ พี่คิดว่านะพจมานต้องกลัวคุณชายคุณชายเห็นนี่รับไม่ได้แน่ๆเลยพจมานก็จะอาจจะไม่ได้รับความรักใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพจมานต้องกินเป็นผู้ดีหน่อยนะคะนี่นะคะส้อมที่ใส่ขวามือนะคะอันนี้ส้อมอยู่ซ้ายมือมีดอยู่ขวามือนะคะก็ทำพิธีหั่นนะคะหั่นอย่างนี้เลยนะคะ หั่นนะคะ หั่นอย่างนี้นะคะ หั่นเสร็จแล้วก็เอาส้อมนี่นะคะจิ้มลงไปเลยนะคะคือว่าพจมานเนี่ยวันนี้นะคะก็ยังไม่มีพืชผักอะไรนะคะแต่ว่า ค่อยกินทีหลังนะคะ เมื่อเอาส้อมจิ้มตัดเสร็จแล้วนะคะเอาส้อมจิ้มนะคะก็กินแบบนี้นะคะ <laughs> อืม อืม อืมอร่อยนะคะอืม ปลาร้าต้องเป็นปลาร้าสับสุกนะคะ เพราะพจมานไม่กินดิบนะคะพจมานกลัวค่ะ ดูสิคะ อร่อยค่ะ อร่อยมาก แซ่บเด้อ เห็นไหมคะ ปลาร้าก็เป็นอีสาน ขนมปังก็เป็นฝรั่งใช่ไหมคะ ลูกครึ่ง ทุกวันนี้ผู้หญิงไทยเราก็ได้แฟนฝรั่งเยอะใช่ไหมคะ เราก็ลองกินของลูกครึ่งบ้างสิคะ ก็เป็นครึ่งๆกลางๆก็อร่อยดีเหมือนกันนะคะ ลองชิมดูนะคะ ปลาร้าสับราดขนมปังนะคะ อ้าว อื้อหือ แซ่บอีหลี แซ่บอยู่ค่ะ อร่อยนะคะ มันก็เผ็ดเนาะ เผ็ดเค็มอาหารอีสานบ้านเราเนี่ย ผสมขนมปังก็แซ่บอยู่เด้ เอาอีกก้อน เอาอีกก้อน เอาปลาร้าราดอีกสักหน่อยนึงเนาะ แซ่บแซ่บ กินเยอะก็ไม่ได้เดี๋ยวหมด ลำบาก ว่าแต่นะ พจมานเนี่ยกินแบบผู้ดีลำบากเหลือเกินอ่ะ มันไม่สะใจเหมือน กินแบบบ้านเราอย่างนี้ดีกว่าเนาะ แซ่บกว่า โอเคกว่านะคะ แบบนี้เนาะ เพราะพจมานเนี่ยเป็นผู้ดีไม่นานไม่ได้ค่ะ มันออกค่ะ มันก็ออกแบบนี้แหละค่ะ เนาะ อย่างนี้อร่อยกว่าเนาะ ใช้ส้อมใช้ช้อน โอ้ อึดอัด มันนี้อร่อยกว่า ในขณะที่ติดคอก็ น้ำกระชายปั่นนะคะ แซ่บอีหลีค่ะ โอ้ย คักคัก ต่อด้วยน้ำผลไม้นะคะ ก็จะมามีน้ำผลไม้ แล้วจากนั้นก็ต่อด้วย นมเปรี้ยวนะคะ เห็นไหมคะ พจมานอาหารพจมานเนี่ยง่ายๆนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ เป็นไงคะ อร่อยแซ่บหลาย แซ่บแซ่บ ใครไม่เคยทำลองทำดูนะคะ ปลาร้าสับราดขนมปังแซ่บแซ่บอีพ่ออีแม่เอ้ย เกิดมาก็บ่เคยกินเด้อค่ะนี่เด้อขนมปังใส่ อัน ราด ชีวิตพจมานเนี่ยคงจะเป็นคนดีเป็นผู้ดีไม่ได้นะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะความที่พจมานกินซั่วลวดเนาะกินอะไรก็กินซั่วลวด เพราะความแซ่บมันไม่เคยปราณีใครใช่ไหมคะ ว้า งึดหลาย ดูสิคะ มะละกอแอปเปิลนะคะ มะละกอก็น้ำใจจาก FC นะคะ ขอนแก่นค่ะขอนแก่น ดูสิคะเมื่อวานเนี่ยยังเด็ดอยู่ตรงต้นอยู่เลยวันนี้มาถึงพจมานแล้วรวดเร็วทันใจไหมคะ ดูสิคะสายการบินเนี่ยเร็วมากเลยนะคะ AIS ค่ะสายการบินนี้นะคะเออส่งแป๊บเดียวถึงเลยค่ะดูสิคะเมื่อวานเนี่ยเห็นติดอยู่ตรงต้นอยู่เลยอะวันนี้ถึงพจมานเสียแล้วโอ๊ยพจมานต้องรีบกินนะคะ เพราะว่าพจมานน่ะหากินไม่ได้เลยค่ะมะละกอแถวนี้นะคะเพราะว่าทางนี้มันจะเป็นแบบเป็นสวนปาล์มสวนยางใช่ไหมคะผักผลไม้ไม่ค่อยจะมีปลูกกันน่ะเพราะเนื้อที่มันเป็นทะเลใช่ไหมคะ เนี่ยดูสิคะพจมานได้กินกับFC ทั้งนั้นเลยค่ะ FC น่ารักทุกคนเลยนะคะน่ารักทั้งที่ออสเตรเลียแล้วก็สวีเดนนะคะทุกๆประเทศอะนะนะคะที่ส่งมาให้พจมานนะคะปลาร้งปลาร้าก็จากประจวบนะคะอุ๊ยมีแต่ของแซ่บๆทั้งนั้นเลยค่ะพจมานว่าจะลดน้ำหนักจะได้ลดไหมคะเพราะว่าอีกหน่อยเนี่ยคุณชายมาเนี่ยนะคะเห็นพจมานอ้วนอือฮืดๆอย่างงี้น่ะเขาจะเอาพจมานไหมคะเนี่ยเพราะว่าพจมานน่ะมันแซ่บไปหมดเลยนะคะใครส่งอะไรมาพจมานกินนะแซ่บไปหมดเลยเนาะ มันอึดอัดใจจังเลยอะถ้าจะไม่กินก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าอะไรอะมันน้ำใจนะคะเพื่อนส่งมาให้ก็ต้องกินใช่ไหมคะ โอ้โฮพจมานไม่รู้ทำไงดี มองดูพจมานเนี่ยคงอิจฉาพจมานนะคะเพราะว่าอะไรคะวันๆนะคะพจมานไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะมีแต่เคอรี่แพนด้ามาส่งของใช่ไหมคะอุ๊ยเขาคงอิจฉาพจมานใช่ไหมคะเพราะว่าอะไรในนี้อะพจมานเป็นผู้หญิงสวยอยู่คนเดียวใช่ไหมคะเดี๋ยวไอ้นู่นมาส่งเดี๋ยวนี่มาส่งเพราะว่า FC ส่งของให้พจมานใช่ไหมคะพจมานก็ต้องรับใช่ไหมคะแล้วนั่นน่ะเขาไม่เคยมีใครมาส่งเลยค่ะแอบมองพจมานทุกวันเลย จริงไหมคะดูสิเห็นความสวยของพจมานเห็นเปล่าคะเนี่ยพจมานมีสวยทุกอย่างเลยทั้งผมนะคะผมอุ๊ยหน้าตานะคะดูสิคะลูกผลหมากรากไม้โอ๊ย มันกินไม่หมดเขากินไม่หมดทุกอย่างเลยนะคะ จะบอกให้จริงไหมคะ เจ็บปวดใจเขาเจ็บปวดใจนะคะเขามองพจมานแล้วก็กัดฟันนะคะ กัดฟัน พจมานจะสิไม่สนใจอยู่แล้วใช่ไหมคะ พจมานเลิศอยู่แล้วในซอยนี้ซอยรูตันเนี่ยไม่มีใครเลิศกว่าพจมานเลย พอมองมานะคะ คนเฒ่าคนแก่นะคะ มองพจมานแล้วเบ้ปาก คิดเหรอว่าพจมานจะสนใจใช่ไหมคะพจมานนะไม่สนใจอยู่แล้วล่ะ เพราะอะไรคะ พจมานสวยเลิศเชิดหยิ่งอยู่แล้วใช่ไหมคะพจมานไม่สนใจใครอยู่แล้วสนใจชายกลางอยู่คนเดียวรอชายกลางมาแค่นั้นก็โอเคใช่ไหมคะ ไม่สนใจค่ะเนี่ยพจมานอิ่มแล้วแล้วต้องทานผลไม้ต่อแต่ว่าพจมานน่ะไม่ทำให้ดูหรอกนะคะเพราะว่าผลไม้อะพจมานต้องไปแอบกินอยู่คนเดียวเพราะว่ามันชิ้นใหญ่เหลือเกินนะคะดูสิคะมะละกอก็ใหญ่ใหญ่ลูก อืม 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 มะละกอจาก ขอนแก่นนี่หวานหวาน หอมหอม ชื่นใจจังเลยนะคะ คิดถึงใจจะขาดแล้วเอ่ย <gasps> พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะคะมองใหญ่เลยค่ะมองพจมาน มันคงว่าพจมานบ้ามันนั่นแหละบ้าใช่ไหมคะถ้ามันคิดว่าพจมานบ้านะมันต้องบ้าเพราะว่าอะไรคะมันรู้ว่าพจมานบ้าเหรอ <laughs> ใช่ไหมคะ ถ้ามองว่าพจมานบ้าก็แสดงว่ามันบ้าเพราะมันมองว่าพจมานบ้าเป็นน่ะจริงไหมคะ <laughs> ไม่สอนไม่สอนไม่เคพจมานไม่เคอยู่แล้วมั่นใจค่ะพจมานคิดบวกอยู่แล้วนะคะไม่เคยคิดลบเลยนะคะโอเคนะคะแค่นี้ก่อนดีกว่านะคะแล้วเราค่อยเจอกันใหม่นะคะทุกท่านนะคะคิดถึงนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะ FC ที่ส่งของมาให้กินนะคะแล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะจุ๊บๆ